โอเค สวัสดีครับ ผมเตอร์ทรันนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับตอนที่ สอง ภาคต่อนะครับของการรีวิวรองเท้า Skechers Aero Series นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาเพื่อความเบาตอบสนองดี ดีดเด้ง หลังจากที่วิดีโอครั้งก่อนนะครับ ได้รีวิวเปิดกล่องนะครับ แล้วก็ลองเป็น first impression ความประทับใจแรกกับรองเท้าคู่นี้ไปครับ นี่คือ Skechers Aero Spark นะครับ เป็นตัวล่างสุดของซีรีส์นี้นะครับ รองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าทำมาได้ตรงตามสเปคนะครับ หลังจากที่ลองแล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Skechers ที่ผ่านๆมา สเปคของรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาบอกอย่างชัดเจนว่าน่าจะเหมาะกับการวิ่งประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรนะครับ หรือว่าเป็น Daily Trainer ที่ใส่ทั่วๆไป ใครที่ต้องการความหนานุ่มมากเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะต้องขยับไปรุ่นอื่นๆ ที่มีความหนามากกว่านี้นะครับ ใส่วิ่งทั่วๆไปออกกำลังกายเข้าจิมวิ่ง สาม โล ห้า โล หรือว่าระยะที่ยังไม่เกิน สิบ โลอะไรประมาณนี้เริ่มต้นนะครับ ไม่ต้องการรองเท้าอะไรที่มันหวือหวามากนะครับ ผมว่าคู่นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ รองเท้าคู่นี้ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นในซีรีส์ Aero นี้นะ ถือว่าทำได้ดีแถมยังมีแผ่นคาร์บอน Infuse อยู่บริเวณหน้าเท้าตรงนี้ด้วยเป็นรูปตัว H นะครับ บริเวณหน้าเท้าตรงนี้ ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ แล้วผมลองแล้วบอกเลยว่า feel ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ แต่ว่าถ้าเกิดจะวิ่งยาวๆเนี่ยแน่นอนเราอาจจะต้องขยับมารุ่นที่มันมีเทคโนโลยีที่มันมากขึ้น ซึ่งก็คือ สอง ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมได้รับรองเท้ามาเนี่ย เปิดกล่องมาปุ๊บ คู่แรกที่ผมสะดุดตาเลยก็คือคู่นี้ นี่คือ Skechers Aero Tempo นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าตัวท็อปสุดของสายนี้นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอนคู่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันจัดเต็มมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูครับ ผมยังไม่แกะป้ายยังไม่แกะอะไรเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากจะลองเป็น step step เพื่อที่จะได้เข้าใจความรู้สึกของรองเท้าในซีรีส์นี้จริงๆนะ พยายามที่จะแบบอดใจไว้ก่อน เดี๋ยวคู่นี้มาแน่นอนมาแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะชวนแอดมินพัทมารีวิวคู่นี้ด้วย แล้วก็คู่อื่นๆด้วย คราวนี้สีสันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไง ผมต้องบอกว่าเป็น combination สีที่ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้สีส้มนะครับ แล้วด้านบนก็เป็นสีน้ำเงิน แต่ถามว่าผมชอบสีสันของรองเท้าคู่นี้ที่สุดหรือไม่ ก็อาจจะตอบว่าอาจจะยังนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นรองเท้าที่สวยสะดุดตาแน่นอนสำหรับเจ้า Skechers Aero Burst คู่นี้ อ่ะ คราวนี้มาดูเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ หน้าเท้าเป็น Engineer Mesh หน้าเท้ากว้างใส่ได้นะครับ แต่คู่นี้ผมแนะนำว่าให้ใส่ตรงไซส์นะครับ เพื่อนๆใส่ปกติเนี่ย สิบจุดห้า นะครับ คู่นี้ก็สามารถใส่ สิบจุดห้า ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องลดไซส์ ลิ้นรองเท้ามีความหนานุ่มตามสไตล์รองเท้าสาย support มันมีความหนานะครับ และบริเวณข้อเท้าเนี่ยก็มีความหนานุ่มเช่นเดียวกันนะ insole ข้างในนะครับ เป็น insole ที่มีชื่อว่า Hyper Burst นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Arch Fit ซึ่งจะช่วย support อุ้งเท้าด้านในของเรา ก็บอกเลยว่าสามารถใส่ได้สบาย แล้วก็ค่อนข้างมีความ นุ่มค่อนข้างมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของรองเท้า Skechers คือเขามักจะมี insole ที่มีความ นุ่มสบายนะฮะใส่ได้ แบบในทุกๆวัน เชือกรองเท้านะครับก็เป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะ ถือว่าเป็นเชือกรองเท้าที่โอเคกลางๆ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมี ร้อยเชือกบริเวณข้อเท้ามาให้ด้วยสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยกระชับข้อเท้าสามารถร้อยเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ใช้การร้อยแบบปกติก็ถือว่าโอเคนะครับ โฟมของรองเท้าคู่นี้นะครับเป็น Hyper Burst Ice เป็นแบบเดียวกันกับเจ้า Aero Spark แต่ว่าหนากว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือด้านหลัง สี่สิบสอง ด้านหน้า สามสิบหก drop หก เป็นโฟม Hyper Burst สอง ชั้นนะครับประกบกันแล้วตรงกลางตรงนี้บริเวณหน้าเท้าก็จะมีแผ่น Carbon Infuse เป็นรูปตัว H สอง อันประกบกันอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการตอบสนองที่ดี ฐานรองเท้าค่อนข้างมีความกว้างนะครับ มีความกว้าง ใครที่แบบว่ากลัวใส่รองเท้าแล้วจะแบบโยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ย คู่นี้ไม่มีปัญหาแน่นอน รับรองว่าใส่ได้สบายๆ ความมั่นคงค่อนข้างที่จะดีนะครับ ชุดพื้นเป็นชุดพื้นของ Goodyear นะครับ ชุดพื้นของ Goodyear ก็การันตีเรื่องของความทนทาน แล้วก็การยึดเกาะที่ค่อนข้างน่าจะโอเคนะ หลังจากที่ผมลองในช่วงนี้นะครับ บริเวณพื้นที่เปียกๆ หลังฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็อย่างว่านะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อเป็นรองเท้าสำหรับวิ่งยาววิ่งไกล long run นะครับ ถ้าเกิดใครกำลังมองหารองเท้าที่แบบว่าวิ่ง easy ยาวๆ อย่างเงี้ย ผมว่าคู่นี้ถือว่าโอเค สิ่งที่ผมชอบของรองเท้าคู่นี้ก็คือเรื่องของ feeling นะฮะ เมื่อเทียบกับ Aero Spark แน่นอน Aero Spark เนี่ยมันจะมีความ ความบางอยู่ ความรู้สึกถึงพื้นค่อนข้างที่จะชัดเจน เพราะว่าตัวโฟมเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก ถึงแม้ว่าโฟมไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังเป็น feeling ที่ถือว่าวิ่งได้สนุกและค่อนข้างแตกต่างจาก รองเท้า Skechers ทั่วๆไป บางที Skechers ออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่าจะดูทื่อๆ อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมี character เท่าไหร่ แต่ว่าตัว Aero Spark ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ผมเซอร์ไพรส์เลย แนะนำนะ ใครยังไม่ได้ดูวิดีโออยากให้ย้อนไปดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูวิดีโอนี้จะได้เข้าใจว่าความรู้สึกของผมอ่ะ เออ มันคือรองเท้า Daily Trainer ที่แบบ เหมาะกับทุกคนจริงๆนะครับสำหรับคนเริ่มต้นหรือว่าวิ่งยังไม่ไกลมาก คู่นี้ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้เลยนะ ใส่เข้ายิมเข้าอะไรได้หมด แต่คราวนี้ถ้าเกิดใครอยากจะผสม long run เข้ามา ก็ต้องมาตัวนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้ตามสเปคคือมันเป็น Highly Cushion Shoe นะครับ หรือว่ารองเท้าที่มีความหนานุ่ม เหมาะสำหรับการวิ่งยาวขึ้นไกลขึ้นสำหรับผมนะ ผมลองคู่นี้มาประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ต้องบอกเลยว่าระยะที่ผมแนะนำได้เลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็คือตั้งแต่ สิบ โลจนถึงฟูลมาราธอนผมว่าวิ่งได้สบายๆสำหรับเจ้าตัว Skechers เอ่อ Aero Burst คู่นี้ ฐานรองเท้าที่กว้างเนี่ยมันทำให้รองเท้าได้มั่นใจ เรื่องของโฟม Hyper Burst Ice ซึ่งประกบกันมา สอง ชั้นด้านในเนี่ยบวกกับคาร์บอนด้านหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่า มันสบายเท้าดี ให้ความรู้สึกนุ่มเด้ง มันไม่ยวบย้วยอ่ะ แต่ว่ามันมันนุ่มนิดนึงแล้วมันเด้งคืนนะครับ สามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดใครมีรอบขาที่ดีเนี่ย มันน่าจะ วิ่งได้ยาวๆแบบสบายๆตัวเลย และที่สำคัญคือบริเวณหน้าเท้าเนี่ยมันมีเรื่องของ Hyper Arch นะครับ ที่จะทำให้หน้าเท้ากลิ้ง นะ ลงเท้าแล้วหน้าเท้ากลิ้งไปต่อได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดใครซ้อมรอบขาแบบไปเรื่อยๆ เร็วๆหน่อยเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเคนะครับสำหรับการวิ่งในเจ้า Skechers Aero Burst ตัวนี้ น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับ ในไซส์ เก้า ยู เอส เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัม ก็ถือว่า เป็นตามสไตล์ของรองเท้าสาย Highly Cushion แบบนี้ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณนี้นะ ใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเทอะทะอะไร เพราะว่าเวลาเราไปวิ่งจริงๆ ตาม สไตล์การวิ่ง long run วิ่งยาวๆเนี่ย ผมว่าน้ำหนักประมาณนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหามาก และวัสดุทั้งหมดนี้นะครับ เป็นวัสดุที่ทำมาจากวีแกนอ่าเป็น vegan material นะครับ ก็ไม่ได้มีส่วนผสมของอะไรอะสัตว์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะครับ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติหรือว่ารีไซเคิลมาใช้ในการประกอบกับรองเท้าคู่นี้ นี่คือรีวิวของเจ้า Skechers Aero Burst คู่นี้นะครับ คือต้องบอกว่าผมได้มีโอกาสลองพวกหนานุ่มของ Skechers มาหลายคู่เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นรองเท้าหนานุ่มที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่ผมเคยลองมาของค่าย Skechers ผมพูดอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ลองหลายรุ่นแล้วผมรู้สึกว่า สายหนานุ่มของ Skechers เนี่ยบางที หนึ่ง ดีไซน์ไม่ผ่าน สอง น้ำหนักเยอะเกินไป สาม เทอะทะความรู้สึกยวบย้วย ซึ่งบางทีเอามาวิ่งแล้วมันแบบมันไม่ตอบโจทย์กับ วิ่งไปนานๆมันเหนื่อยอ่ะเออแต่ว่าคู่นี้เนี่ยมันทำน้ำหนักมาได้ดี cushion ที่ดี แล้วก็ใส่วิ่งยาวๆได้รู้สึกสบายเท้าจริงๆ น่าเสียดายนิดเดียวที่ผม ผิดไซส์ไปนิดนึงนะผมใส่ผมใส่ลดไซส์ลงมา มันทำให้รองเท้าค่อนข้างจะฟิตนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ชอบเป็นงานส่วนตัวนะ คือบริเวณตรง ข้อเท้าตรงนี้เวลาใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะมีความบานออกแบะออกนะครับ ซึ่ง มันถามว่ามันส่งผลอะไรไหมกับการวิ่งก็ไม่ได้ส่งผล แต่ว่ามันส่งผลเรื่องของความสวยงาม เวลามองลงไปข้างล่างมันจะแบบ ไม่ค่อยสวยอะ่ะมันมันแบะออกนะครับ ก็ถ้าเกิดดีไซน์ให้มันแบบกระชับข้อเท้าเข้ามาได้ เหมือนตัว Aero Tempo อ่ะ ผมว่ามันน่าจะ work นะ แต่ว่าคู่นี้ผมยังไม่ได้ลองใส่นะ เดี๋ยว ยังไงรอติดตามนะครับ เดี๋ยวมาแน่นอนมาแน่นอนกับรองเท้าคู่นี้ อ่ะ นี่ก็เป็นรีวิวนะของเจ้า Skechers Aero Burst รองเท้าสาย Highly Cushion คู่นี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถไปดูได้แล้ววันนี้ที่ Super Sport หรือว่าเว็บไซต์ของ Skechers ตอนนี้มีวางขายแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ สามารถไปลองกันได้นะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เรามาตามกันต่อกับเจ้า Skechers Aero Tempo เดี๋ยวผมกับแอดมินพัทจะมาคุยกันแน่นอนครั้งต่อไป แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ